ศาสตร์แห่งการซิกแซก ศาสตร์ที่ทำให้แม้แต่เต่าที่เชื่องช้าก็ออกมาเต้นรำได้อย่างสนุกสนานราวกับเด็กน้อย อย่างไรก็ตาม เต่าที่มุ่งจะเรียนรู้ศาสตร์แห่งการ Zig-Zag นั้น มีแต่จะต้องพบกับศัตรูตัวฉกาจที่มีแต่จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ
เมาส์กำแพงกำแพงเดินได้ หนาจัดเลย Zig-Zag เออเจอสเต็ป Zig-Zag สเต็ป Zig-Zag เอ้ยกันได้สวัสดีครับผมพัชชีนะวันนี้ก็อยู่กับททททท Tortoise นะฮะซึ่งก็เป็นรถถังทีดีอังกฤษสายอึดยิงรัวๆอ่ะฮะตอนนี้ได้เดินทางมาถึงแนวหน้าแล้วด้านหน้าของเรามี เอ็กซ์ เอ็ม โอ้โหรถถังอะไรก็ไม่รู้ tier อยู่ tier แปดใช้ปืน tier สิบอย่างโก้เลยอ๋อ object อ๋อยิงไม่โดนไหมนะโชว์วูดเป็นหนึ่งดอกผมพยายามเล็งตีนตะขาบก่อนโอ้โหไม่โดนซะได้เนี่ยอืมเข้าเป้าเออโอ้เขาเป็น Type สี่ Heavy เขาโหลดยิงเราได้แย่ละโอ้ย เอ็กซ์ เอ็ม เอ้ยหินผาถล่มทลายจังหวะนี้ได้เวลาดันขึ้นหน้ายึดพื้นที่ให้ได้มากที่สุดเอา Type สี่บึ้มเอมิวเราไปแล้วเหรอเอมิวทำอะไรอ่ะเอาสวัสดีคนไม่มีเกาะคนไม่มีเกาะพีเยาอย่างนี้นี่คิดยังไงฮะแย่ละ เอ็กซ์ เอ็ม พยายามจะตุ๋ยหลังเราต้องหันหลังไปสู้ก่อนละอีตะขาบทิ้งก่อนไม่ให้โอ้โหหันปืนมาได้คิดว่าจะข้ามได้เหรอมาเลยเข้ามาเลยฝากกันหลังไว้นะแฟร์ดินันเข้ามาวุ้งยิงไม่เข้าไม่นะเข้ามาเลยพี่ชาย เอ็กซ์ เอ็ม อยู่ไหนติงตีนตะขาบสักนัดหนึ่งก่อนยิงเข้ามาเลยยิงเข้ามาโอ้ยิงเข้ามาอีกเทเข้าไปเทเข้าไปคอยนัดหนึ่ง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 พี่สวยไปลุยต่อไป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 เข้าไปเข้าไป Type สี่ Heavy แม่งก็เออจิบหายเลยโอ้ยโดนยิงตูดช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยยิงตูดสวนเออมาดิมาดิพี่เออหือยิงเอเอียดหน้าโอ้ยทำไมไอ้นี่มันหนาจังเลยนี่ Type สี่ Heavy เฮ้ยด้านบนเหมือนจะยิงง่ายกว่าโอ้โหยังยิงไม่เข้าอีกเหรอไม่นะเขาเลงหอพักการเราทำไงดีไม่ต้องขยับ ไม่ต้องขยับอีกรอบนึง โอ้โหอย่างอึด นี่มันรถถังที่อึดกว่าเรางั้นเหรอเป็นยังไงกัน บอดไซส์โอ้โนโดนตายละอุ้ยหลัง แย่ละต้องรีบหัน ขอเก็บนี้ก่อนหันหลัง เออ ไม่ทันเวลา ดีฟีด
โหลดโกลด์
กระสุนพรีเมียมเราเข้าหน้าไป หอการพี่อยู่ไหน หอบังคับการ เอ้ย กระสุนพรีเมียมไม่เข้าเหรอ ไม่เป็นไร โอ้แต่พี่เขาไม่โหลดกระสุนพรีเมียมยิงเราอ่ะ งั้นเราโหลดกระสุนธรรมดาดีกว่าจะได้แฟร์ๆไป หนึ่งหนึ่งกันต่อพี่ รอพี่อยู่นะ ยิงเข้ามาเลย เอ้ย พี่หอบังคับการโผล่แต่ผมไม่โผล่พี่ พี่โผล่มุมนั้นน่ะ พี่เสียเปรียบผมนะหรือเปล่า ทีสามสิบจ๋าเออโนมันยิงเพื่อนเราตายไปแล้วว่ะ
ฝากลูกเมียข้าด้วย
ไม่นะพันธมิตรของเรา เราจะสู้ยังไงดี เราจะสู้ยังไงถ้าไม่มีนาย เฮ้ยผมว่าการโผล่ไหม นิดนึง เอ้ย ไม่นะยิงไม่เข้าอ่ะ ขออีกนึงได้ไหมพี่ ขออีกนึง เอ้ย แลกกันไป แลกกันไป เก็บ Tortoise ฝั่งตรงข้ามได้ละอ๋อแย่ละฐานมันยึดกันอยู่ฝั่งนั้น อาจจะต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้ว ศพนี่มันบังอ่ะ มันทำให้เล่นยากอ่ะ เอ้ย เอาศพออกไปจากตรงนี้ที โอ้เมาส์ไม่เมาส์มันหนาขนาดนั้น เมาส์กำแพง กำแพงเดินได้ หนาจัดเลย โอ้ ดีนะพี่แกไม่โหลดทอง ไม่งั้นนี่น่าจะยากกว่านี้อีก เรามีมุมให้ยิง เอ้ย มัน มันเอาศพมาบังแล้วว่า โอเค เราสามารถ เราสามารถประหาร อีร้อยได้จากการที่มุมนี้ เอ้ย จุดอ่อนอยู่ตรงไหนอะเมื่อกี้มองไม่เห็น เห็นไม่ชัด Zig-Zag Zig-Zag เขาจะได้ยิงเรายากๆหน่อย ตรงนี้ได้ไหม เออ โน ตีนตะขาบแตก เอ้ย ไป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 ลบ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 จุดอ่อนพี่อยู่ไหน อ้าโดนยิงตีนตะขาบแตกอีกแล้ว ขอนั้นหนึ่ง เออ อีร้อยแตก ไม่นะ แต่แคป แคปตรงนี้ตรงนั้นนะ จะทำยังไงกับมันดี เราคงต้องเข้าชาร์จแล้วล่ะ โอ้ย เมาส์ เมาส์เขาพยายามเล็งจุดอ่อนเรา Zig-Zag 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 เอ้ย ถอย Zig-Zag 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 เอ้ย เจอสเต็ป Zig-Zag สเต็ป Zig-Zag เอ้ย กันได้ พี่ยิงไปละจังหวะนี้แล้วก็ เอ้ย ทีสามสิบยิงเราเข้าเลยเหรอ ดันได้สักสองนัดอะไรก่อนที่เขาจะโอ้ยเขาโหลดเร็วมากเลยอะอะไรเนี่ยดูเทอร์โทอเมริกาเหรอโอ้ no ตีตะขาบแตกเออขออีกนัดนึงได้ไหมนัดนึงนะพี่เออแตกไปแล้วเมาส์ Zig-Zag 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 ไม่นะเราไม่มีพันธมิตรเลยที่ป้องกัน cap แล้ว Zig-Zag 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 เอ้ยเป็นไงล่ะเจอ step Zig-Zag ยิงเราไม่โดนหรอก <laughs> ไล่ตามเมาส์ไปเมาส์โอ้โหแข่งเกินอย่างนี้ยิงยากมากเลยนะโอ้โหต้องโหลดทองฮะไม่ไม่ไม่น่ารอดต้องโหลดทองแล้วมันเป็นเมาส์อะระยะใกล้ขนาดนี้เขาน่าจะยิงพลาดแล้วแหละนั้นก็คือต้องเข้าหลังโอ้ไม่นะไม่นะเขาได้เขาได้จุดอ่อนแล้วก่อนโอ้แย่ละแย่ละพี่พี่เออเก็บเมาส์ได้แต่ไม่นะเราไม่สามารถไปการแคปไปทันแน่ๆเลยอะ defeat ไปเลยเฮ้ยมันททททททโถยสิคันหนึ่งเฮ้ยเรามีพี่น้องแบบนี้เราต้องมีชัยอย่างแน่นอนเราไปประจันหน้ากับรถถังหนักของพวกเขากันเลยดีกว่าสะปลายซึวิส้นติขอยิงตีนตะขาบหน่อยนะพี่ตีนตะขาบ Zig-Zag Zig-Zag อ้าว Zig-Zag Zig-Zag บูม <laughs> โอ้เขาเหมือนจะมีกำลังพลที่น่าเกรงกลัวยิ่งนักโอ้ยยิงไม่โดนได้ไงต้องเข้าต้องไปเข้าคอร์สยิงใหม่ละเรายิงอะไรของเราเนี่ยโอ้ไม่นะมุมไม่ดีพอกระสุนสะท้อนออกเหรอแย่ละเขาอยู่ในที่ต่ำกว่าเขาดันได้เปรียบซะงั้นนะขอเทสักนัดนึงร้อยเอ็มยิงฮะลาถอยไปละเรายึดพื้นที่เขายิงละโอเคเข้ากระชับพื้นที่ลุยเข้าชาร์จพี่ทอถอยใจเย็นก่อนเรากำลังมาตั้งแนวยิงไปปุ้งเออไม่เข้าจริงๆเหรอจุดนี้จะเข้าอยู่นะโอเค ปุ้ง ไประเบิดไปละ เข้าต่อ เข้าต่อ เออ เหมือน ที หกสิบ ที เอส หกสิบ ฮะ กำลังหนึ่งหนึ่งกับ ที เก้าห้า นะ แล้วด้านหน้าเราก็มี Tortoise สองคัน น่าจะเข้าไปช่วย ที หกสิบ นะ แล้วพยายามบุกจากบุกเข้าตีด้านหลังพวกเขาดีกว่า ที เก้าห้า บัดดี ขอยิงตีตะขาบพี่หน่อย แย่ละ ตีตะขาบไม่แตกอะเนาะ ต้องใช้กระสุนทองแล้วเนี่ย รู้สึก โอ้ Zig-Zag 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 เออ เจอสเต็ป Zig-Zag หน่อยเป็นไง แต่มีเลโอเรลพาร์ Type A ข้างหน้าเราอะเอาไงดีล่ะ โหลด เอช อี สิครับเยลพาร์โอ Type A มันกัน เอช อี เราไม่ได้หรอก ดีจ้า เอ้ย สตริปเหรอ ปุ้ง เอช อี เข้าหน้า เร็วพาร์ Type A จังหวะนี้ เอช อี เออ ตีตะขาบแตกครับจังหวะนี้ ไปลุยเข้าไปเลยลุยเข้าไปเลย กระสุน High Explosive นี่มันดีจริงๆ ระเบิดเข้าหน้าตุ้มตุ้มฟินร้อยเปอร์เซ็นต์จังหวะนี้เราต้องระแวง เค เอช ยู เท่านั้นแหละ เพราะเขายิงเราเข้านะ แล้วก็ Strip เอส หนึ่ง เนี่ยจริงๆก็ยิงเราเข้าเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามุมที่ดีที่สุดในการเข้าตีคือต้องเข้าตีจากด้านหลังนะ เราจะวิ่งกลับบ้าน ไป โอ้ไม่นะ ทำไมเราต้องเจอคันที่เราไม่อยากเจอที่สุดด้วยเนี่ย เดี๋ยวเรารอให้คิวตายก่อนดีกว่า สวย จีซอยจริงก็ยิงเราถ่ายไม่กี่คันที่ยิงเราเข้าเช่นกันนะ ดังนั้นเราต้อง Zig-Zag Zig-Zag เออ โอเค จีซอตายฮะ ขอหนึ่งหนึ่งกับกาดที่รู้เรื่องก่อน เจ้ากาดจ๋า มาดูกันว่าใครกันแน่ที่เป็นกาดนะ
ศิษย์เอกของข้า
ซิกแซก
เจ้าได้บรรลุวิชาซิกแซกแล้วข้าจะประทานพรให้เจ้า
ซิกแซก ซิกแซก ซิกแซกเออ โอเค ยิงตีตะขาบเขาแตก เออ มีคน detonate ไปแล้ว มีคนคลังกระสุนระเบิดอะ <laughs> สวยครับพี่ชาย เย้ฮูชนะแล้ว ตอนนี้นี่พอมีพี่น้องเป็นเจ้า Tortoise คันหนึ่งนี่ ชัยชนะก็เป็นเรื่องที่ง่ายได้ ยะฮูสวยครับพี่ชาย
ข้าขอขอบคุณพระอาจารย์มากๆที่ประสาทวิชา Zig-Zag ให้แก่ข้า จริงๆแล้วชาติที่แล้วน่ะข้าไม่ได้เป็นเต่าหรอก ชาติที่แล้วน่ะข้าเคยเป็นรถถังมาก่อน มีนามว่า เอ ที สิบห้า เรื่องเป็นยังไงก็ตามไปดูในคลิปนี้ได้เลย แต่ใดๆก็ตาม
หมาหรือคำสุภาพว่าสุนัขเป็นสัตว์ที่สืบเชื้อสายมาจากหมาป่าที่ปรับตัวเป็นสัตว์เลี้ยง
ว้า ว
มักชูหางขึ้นสูง หมาสืบสายพันธุ์จากหมาป่าโบราณ